รูปลักษณ์ที่ท่านเห็นไปนี่คือ All New Odyssey by ETON ครับ เป็นรถ MPV ขนาดใหญ่ดีไซน์หรูครับ และพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ล้ำสมัยครับ รถรุ่นนี้นะครับทาง ETON Import นำเข้ามานะครับด้วยกัน 2 ประเภทเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเครื่องยนต์แบบ eHEV ครับ แล้วก็เครื่องยนต์แบบเบนซินครับ เทคโนโลยีสำคัญของรถรุ่นนี้นะครับมีด้วยกันมากมายนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นของ eHEV ขุมพลังไฮบริดจาก Honda นะครับ มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจเป็นไฮไลท์สำคัญครับ นะครับก็คือในเรื่องของประตูบานท้ายครับ สามารถที่จะใช้เท้านะครับ คลิกในตำแหน่งที่มีเซ็นเซอร์อยู่ก็สามารถที่จะเปิดและปิดประตูได้นะครับ ไฮไลท์อีกอันหนึงก็คือในเรื่องของการใช้ฝ่ามือนะครับหรือข้อศอกโดยไม่ต้องสัมผัสกับพื้นผิวของตัวรถนะครับ ระยะห่างโดยประมาณนะครับ ก็ไม่เกินคืบนะครับ ปาดผ่านไปเลยครับ ก็สามารถที่จะเปิดประตูผู้นั่งโดยสารได้อย่างง่ายดายครับ เบาะนั่งของตัว All New Odyssey คันนี้นะครับถือว่ามีความพิเศษเป็นหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือสามารถที่จะปรับครับได้หลายระดับครับ เริ่มแต่อย่างนี้นะฮะนั่งให้สบายขึ้น หรือจะนอนยาวเหยียดเลยก็ได้ครับ ช่วยทำให้ผู้โดยสารนะครับ ได้พักผ่อนในระหว่างเดินทางได้ครับ ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของเบาะนั่งครับ อันนี้ง่ายดายมากครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรือคุณแม่บ้านนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ สามารถที่จะปรับเบาะนะครับ ให้ราบเรียบได้หลายฟังก์ชันด้วยกันครับ จะปรับนอนนะครับ จะปรับขยายพื้นที่ก็ทำอย่างง่ายดายครับ ไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งของตัว All New Honda Odyssey นะครับ ที่อีตันนำเข้ามาก็คือขุมพลังเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นลักษณะ eHEV ใครที่คุ้นเคยกับรถยนต์ของ Honda ไม่ว่าจะเป็น City เองก็ตามนะครับเนี่ยก็จะเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีอันนี้เป็นอย่างดี คือมอเตอร์ 2 ตัวนะครับทำงานร่วมกับขุมพลังเครื่องยนต์ครับทำให้ทั้งขับสนุกและก็ขับประหยัดในเวลาเดียวกันครับ ส่วนไฮไลท์อื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังนะครับ eHEV Hybrid ครับแล้วก็เรื่องการปรับนั่งนอนแบบพิเศษครับซึ่งรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ All New Odyssey คันนี้ครับที่เรานำมาให้คุณได้เห็นกันครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ไฮไลท์ต่างๆ ราคาน่าสนใจมากครับอีตันเปิดราคามาพิเศษเลย และนำเข้าเป็นเจ้าแรกครับที่ 2,700,000 บาทครับใครที่สนใจก็แวะมาชมสัมผัสได้ที่โชว์รูมอีตันหลากหลายสาขาครับทั่วไทย